ทำยังไงให้เขาคิดถึงคุณมาถึง อี พี ที่สี่แล้วค่ะสำหรับหัวข้อนี้คอนเทนต์นี้นะคะทำอย่างไรให้เขาคิดถึงเราคิดถึงคุณนั่นเองนะคะจะทำอย่างไรใน อี พี ที่สี่เรามาต่อกันเลยนะคะนอกจากที่เราบอกว่าสร้างความประทับใจจากการเดทครั้งแรกคุยกันครั้งแรกหรือว่าเจอกันครั้งแรกไปแล้วนะคะรูปรสกลิ่นเสียงแล้วก็สัมผัสใช่ไหมคะที่พี่เมย์บอกไปทีนี้มาถึงเรื่องนี้นะคะเป็นเสน่ห์ที่จะทำให้เขานะคะเขาเรียกว่าอะไรคิดถึงแล้วก็ติดตราตรึงใจนั่นเองนะคะอย่างไรมาดูกันค่ะความฉลาดทางอารมณ์หมายความว่าอย่างไรคะความฉลาดทางอารมณ์คือคุณสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ควบคุมสถานการณ์ในตอนนั้นๆได้นั่นเองนะคะไม่ว่าจะมีสถานการณ์อะไรคุณเป็นคนที่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์แล้วอยู่ในสถานการณ์อยู่ในด้านที่อารมณ์เป็นบวกบวกได้เสมอนะคะเมื่อคุณเป็นคนที่ฉลาดทางอารมณ์สาวๆทั้งหลายพี่เมย์จะบอกแบบนี้ว่าการที่คุณจะทำให้ใครคนหนึ่งเขาคิดถึงคุณเขาจะคิดถึงแต่ด้านที่เป็นสิ่งที่เป็นบวกบวกสิ่งที่เป็นเรื่องดีๆสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขนั่นคือข้อแรกคุณจะต้องเขาเรียกว่าอะไรคะคุณจะต้องให้ความสำคัญนะคะกับเวลาที่คุณอยู่กับเขาแล้วก็ใช้กับเขามันจะต้องเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขของคนทั้งคู่เป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำนะคะเพราะฉะนั้นสาวๆทั้งหลายจะต้องระวังว่าอย่าแสดงอากัปกิริยาหรือว่าอารมณ์นะคะที่เป็นในทางลบออกมาเด็ดขาดเชียวนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคุณจะทำให้เขานะคะดึงดูดเขาคิดถึงคุณในด้านที่เป็นเรื่องดีๆเรื่องบวกๆคือการมองเห็นคุณคิดถึงคุณแล้วมีความสุขคิดถึงช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขนั่นเองนะคะเป็นตัวของตัวเองให้เต็มที่นะคะจะบอกเลยว่าเป็นตัวของตัวเองนั้นเป็นอย่างไรเป็นในแบบที่คุณเป็นแต่ว่าจงเป็นในแบบที่คุณเป็นในด้านบวกบวกบวกนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องฝึกตัวตนของคุณฝึกตัวเองของคุณให้อยู่ในด้านบวกแล้วอีกหนึ่งอย่างคืออย่าคาดหวังนะคะแล้วคุณจะไม่ผิดหวังและเตรียมความพร้อมถ้ามันไม่ใช่พร้อมที่จะเดินออกไปอย่างสง่าผ่าเผยนะคะ